ตอนที่ 255 เจ้าประลองฝีมือเป็นหรือไม่ ซูหมิงมองภาพวาดอยู่นาน เขาหยิบภาพขึ้นมาพลิกกลับด้าน แล้วเก็บรักษาไว้ ก่อนหน้าที่คนในภาพจะยกขาฉีกต้นหญ้าบนพื้น ภาพของซูหมิงไม่จะไม่วาดลงด้านหน้า แต่วาดลงด้านหลัง เขายังคิดไม่ออกเลยว่าควรจะรับมือกับซือหม่าซินอย่างไร ควรจะยุติอย่างไร จะเอาชนะอย่างไร การต่อสู้ครั้งนี้บางทีอาจเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายในสำนักเหมันสวรรค์ก่อนสงครามหมอกนภาล่าเฉมัน ค่ำคืนเงียบสงบค่อยๆผ่านไป ในค่ำคืนนี้ซูหมิงไม่ได้วาดภาพ เขานั่งสมาธิอยู่ตรงนั้น หลับตาลงเล็กน้อย ขณะหายใจ ความคิดเขาผุดเงาร่างคนกลางหิมะในความทรงจำ ในใจของซูหมิงเหมือนจะมีความเข้าใจรางๆ เขารู้สึกว่าการต่อสู้กับซือหม่าซินครั้งนี้คล้ายจะไม่สำคัญอะไรทว่าจุดสำคัญคือสตรีนามไปซู จุดสำคัญคือใบหน้าที่เหมือนกับไปหลิง ทั้งยังมีความดื้อรั้นเหมือนกันจากในตัวนาง จุดสำคัญคือหลายครั้งหากไม่เตรียมใจให้พร้อมก็จะมองนางเป็นไปหลิงในชั่วพริบตา จุดสำคัญคือจิตใจของเขาเหมือนว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้กระทันหัน ราวกับว่าเดิมทีก็มีอยู่แล้ว ถึงตอนนี้มันคล้ายรวมตัวกันถึงระดับที่มั่นคงจนต้องการจะปะทุออกมา แสงตะวันยามเช้าตรู่สาดส่องเข้ามาตามถ้ำ ทว่าก็ส่องมาไม่ถึงตัวซูหมิง นอกจากแสงตะวันที่ส่องเข้ามาพร้อมกันแล้ว ยังมีเสียงสตรีผู้หนึ่งดังอยู่นอกถ้ำ ต่อให้วันนี้เจ้าไล่ข้าลงเขาอีก ข้าก็จะมาอีก จะมาทุกวัน หลังจากกล่าวจบไม่นานเสียงนั้นก็เงียบลง ซูหมิงรู้ดีว่าจือเช่อไล่นางออกจากยอดเขาลำดับ9อีกครั้ง แต่ผ่านไปไม่นานเสียงของไปซูดังแว่วเข้ามาอีก ซูหมิง หากเจ้าไม่กล้าเผชิญหน้ากับข้า ในใจเจ้าจะมีปมไปชั่วนิรันดร์ เป็นเช่นนี้หลายครั้งตลอดทั้งวัน เวลาผ่านช้าๆไปจนถึงยามโพล้เพล้ครั้งนี้ไปซูมายอดเขาลำดับ9และถูกเจอเช่อไล่อีกครั้ง ร่างกายนางเริ่มจะทนไม่ไหว กรากโลหิตหนึ่งครา จือเช่อเกิดความลังเล เขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมีคนที่ยึดมั่นเช่นนี้ ตลอดทั้งวันไปซูขึ้นเขามาแล้ว7 ครั้ง จนกระทั่งกรากโลหิตและบาดเจ็บ นางเลยจำต้องถอย จือเช่อมองโลหิตสดที่ไหลซึมบนพื้นน้ำแข็ง ก่อนมองถ้ำของซูหมิง ถ้ำยังคงเงียบสงบ ไม่มีเสียงใดๆดังแว่วออกมา จือเช่อเงียบไปครู่หนึ่ง จึงค่อยนั่งสมาธิลงด้านข้าง ในวันที่สองไปซูก็มาอีกครั้ง วันนี้นางขึ้นเขามา9 ครั้ง ท้ายที่สุดก็ทิ้งโลหิตไว้หนึ่งกอง ใบหน้าซีดขาว ไม่มีแรงกลับมาอีก จนกระทั่งถึงยามโพล้เพล้ของวันที่สามขณะที่ไปซูยืนอยู่นอกถ้ำซูหมิง เป็นครั้งที่ 20 ของวันนี้ และยืนอยู่ตรงหน้าจือเช่อ จือเช่อยกมือขวาขึ้น แต่กลับไม่อาจสะบัดใส่ เขามองเด็กสาวตรงหน้า ใบหน้านางซีดขาวยิ่งนัก ลำตัวโครงเคลงจะล้มลงทว่าความยึดมั่นในแววตา ทั้งยังมีความเข้มแข็งและทรหดจากนิสัยทำให้จือเช่อลังเล แม้จุดยืนต่างกัน จือเช่อกลับเคารพป่ายซูตรงหน้า ในเวลา3 วัน นางขึ้นเขามากกว่า 50 ครั้ง และถูกไล่ไปมากกว่า 50 ครั้ง แต่นางกลับยังยืนหยัดไหว ยิ่งถูกไล่มากเท่าไหร่ ความยึดมั่นในแววตาจะยิ่งเข้มข้นมากเท่านั้น จือเช่อไม่สงสัยเลย ต่อให้เขาลงมือไล่ในตอนนี้ หรือบางทีนางอาจจะไม่มีแรงกลับมาอีกเพราะว่าพรุ่งนี้ต่อให้บาดเจ็บนางก็จะมาอีก หากเป็นระยะยาว ต่อให้เด็กสาวมีสุขภาพแข็งแกร่งกว่านี้ ก็ไม่มีทางทนไหว มิหนำซ้ำขั้นพลังของนางเพิ่งจะถึงขั้นชำระล้างเท่านั้น กระทั่งดูจากท่าทางแล้ว แม้แต่ลายหมานของขั้นชำระล้างก็ยังไม่ทันวาดด้วยซ้ำ เหตุใดต้องทำเช่นนี้ จือเช่อมองป่ายซูฝืนยิ้มกล่าว เจ้าจะไล่ข้าลงเขาอีกครั้งก็ได้ แต่ข้าจะไม่ยอมแพ้ ป่ายซูมีน้ำเสียงอ่อนแรงยิ่งนัก ขณะกล่าว นางหันหน้ามองไปทางยอดเขาลำดับหนึ่งแวบหนึ่ง ยิ่งเจ้าไปมากเท่าไหร่ จิตใจของเขาจะยิ่งไม่สงบ ยิ่งเจ้าบาดเจ็บมากเท่าไหร่ หัวใจของเขาก็จะยิ่งเจ็บปวด เขาไม่ใช่คนไร้เมตตา ไม่ใช่คนที่จะลืมอะไรง่ายๆ ข้ามั่นใจในจุดนี้มาก แต่ว่าไปซูข้าไม่ยอมให้เจ้าทำเช่นนั้น เพราะหัวใจของข้าเจ็บปวดยิ่งกว่า คำพูดอ่อนโยนของซือหม่าซินดังก้องอยู่ในความคิดไปซู ในตานางฉายแววเข้มแข็งและยึดมั่นมากยิ่งขึ้น จือเช่อถอนหายใจยาว แล้วพลันยกมือขวาขึ้น เขาเป็นคนรักษาการภูเขาให้กับซูหมิง เขาต้องปฏิบัติตามคำสั่งของซูหมิง เขาไม่กล้าปฏิเสธ เผชิญหน้ากับเด็กสาวผู้ไม่ยอมแพ้คนนี้ ขณะจือเช่อกำลังจะสะบัดมือไล่นางลงเขาอีกครั้ง พลันมีคำพูดราบเรียบดังแว่วมาจากในถ้ำของซูหมิง เจ้าขึ้นเขามาหลายครั้ง มีเรื่องอะไรก็พูดมา หลังจากซูหมิงกล่าวจบ จือเช่อนึกโล่งอก เขาสงสารเด็กสาวตรงหน้าเล็กน้อย แม้เขาจะรู้ไม่เยอะ แต่ก็รู้ว่าการมาของเด็กสาวต้องเกี่ยวกับซือหม่าซินอย่างแน่นอน ข้าอยากเรียนวาดภาพ ไปซูมองถ้ำของซูหมิง กล่าวอย่างหนักแน่น หากเจ้าไม่ถ่ายทอดให้ข้าด้วยตัวเองข้าก็จะมาทุกวันจะให้ข้าตายหรือว่ายอมรับในวันนี้ แม้เสียงไปซูจะอ่อนแรงทว่าดูจากความยึดมั่นถือมั่นจากภายในก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่านางพูดได้และทำได้ คุ้มค่าอย่างนั้นหรือเรื่องนี้เดิมทีไม่เกี่ยวกับเจ้า ภายในถ้ำเงียบอยู่นานก่อนมีเสียงเหมือนซูหมิงถอนหายใจดังแว่วออกมา ไปซูไม่กล่าวทว่าความยึดมั่นในแววตากลับไม่ลดน้อยลงเลย ในความทรงจำของข้ามีผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนเจ้าจริงๆมาหาข้าหลายครั้งและยังฉีกบาดแผลความทรงจำของข้าเจ้าทำเพื่อช่วยซือหมาซินอย่างนั้นหรือ เสียงพึมพำของซูหมิงล่องลอยมาจากในถ้ำ ไปซูเงียบความยึดมั่นในแววตาเหมือนลังเลทว่าไม่นานความลังเลนั้นก็หายไป เป็นเจ้าที่แย่งสมบัติของพี่ใหญ่ซื้อมาก่อน ไปซูกัดฟันขาว นางยังกล่าวไม่จบก็พลันมีลมพายุคลั่งพัดมาจากในถ้ำม้วนตัวนางลงจากเขาภายในถ้ำซูหมิงมองกระดาษภาพตรงหน้าแล้วลดมือขวาลงอย่างสงบนิ่งท้องฟ้าภายนอกค่อยๆมืดสลัวจนกระทั่งมืดมิด ยามกลางดึกของยอดเขาลำดับ9เงียบสงัดบางทีอาจมีแค่ศิษย์พี่รองที่ร่องรอยไปมาเหมือนวิญญาณตามหาคนที่เขาคิดว่าจะมาขโมยพืชดอกของตน บางทีตอนนี้ศิษย์พี่สามอาจจะซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งกำลังยิ้มน้อยๆอย่างลึกลับถ้ามองอะไรบางอย่างและคิดว่าตัวเองฉลาดที่สุด บางทีศิษย์พี่ใหญ่อาจจะยังคงอยู่ในธารน้ำแข็งมองไม่เห็นดวงตะวันขึ้นลงปิดด่านนั่งยานอย่างเงียบๆอยู่ในที่เงียบสงัดแห่งนั้นสุมิงหลับตาหยิบสุนกระดูกชำรุดจากถุงเก็บวัตถุในอกเสื้อ สุนชำรุดนี้ยากจะซ่อมกลับมาได้เป่าไม่มีเสียงเขาวางไว้ตรงริมฝีปากและเป่าเบาๆไม่มีเสียงทว่าข้างหูซูหมิงเหมือนได้ยินเสียงสุนดังวนอยู่รอบตัวเขากึ่งก้องอยู่ในใจอยู่นานไม่เลือนหายไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ดวงจันทร์นอกถ้ำสาดส่องแสงจันทร์อ่อนโยนส่องสะท้อนแสงบนภูเขาน้ำแข็งจนแผ่สีสันหลากหลายภายในค่ำคืนเงียบสงบนี้ซูหมิงเป่าสุนไร้เสียงสัมผัสความสงบที่ต่างจากการวาดภาพจนกระทั่งบรรเลงเพลงจบมีเสียงแก่ชราดังขึ้นข้างหูซูหมิง เป็นเพลงที่ไม่เลว วินาทีที่ได้ยินเสียงนั้นซูหมิงพลันลืมตาหัวใจเต้นรัวแรงทันใด เขาพบว่าภายในถ้ำมีคนเข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้บุคคลนี้สวมชุดสีม่วงยืนหันหลังให้เขาแสงจันทร์ส่องลงบนตัวเล็กน้อยขับสีม่วงบนตัวให้เด่นชัดขึ้นก่อเป็นแรงกดดันพิลึกปกคลุมรอบถ้ำขณะเดียวกันสีม่วงก็ยังสะท้อนในดวงตาซูหมิง ชุดสีม่วงเส้นผมสีม่วงเงาร่างคนสีม่วงเสียงคุ้นหู ศิษย์คารวะอาจารย์ซูหมิงยืนขึ้นทันที แล้วคารวะเงาคนที่หันหลังให้ตน แม้ซูหมิงเหมือนมีสีหน้าปกติ ไม่แปรเปลี่ยนอะไรทว่าในใจเขาตอนนี้กลับเกิดคลื่นลูกใหญ่ คลื่นลูกใหญ่ที่ว่านี้ไม่ใช่เพราะการมาอย่างกระทันหันของเทียนเซียนจือ และก็ไม่ใช่เพราะเขาสัมผัสไม่พบก่อนหน้านี้ แต่เป็นเพราะตอนนี้เทียนเซียนจือสวมชุดม่วง ซูหมิงไม่เคยเห็นเทียนเซียนจือในลักษณะแบบนี้มาก่อน คำพูดของศิษย์พี่รองในวันนั้น คล้ายดังแว่วมาข้างหูเขาอีกครั้ง ข่าวลือเกี่ยวกับอาจารย์ ทั้งยังสีหน้าจริงจังของศิษย์พี่รอง นอกจากนี้แล้ว สิ่งที่ทำให้ซูหมิงตะลึงคือศิษย์ไร้เสียง เสียงนี้อยู่ในความทรงจำเขา แต่คำพูดของเทียนเซียนจือเมื่อครู่กลับดังขึ้นพอดีกับที่เพลงศิลจบลง นี่เป็นเรื่องบังเอิญหรือว่า ซูหมิงมองอาจารย์ที่หันหลังให้ตนในชุดคลุมม่วง ก่อนถอยหลังไปหนึ่งก้าวโดยไม่รู้ตัว เจ้ากลัวหรือ เทียนเซียนจือในชุดคลุมม่วงยังคงยืนหันหลัง น้ำเสียงแก่ชราทั้งยังแฝงไว้ด้วยความรู้สึกของกลิ่นคาวเลือด ความรู้สึกเช่นนี้ซูหมิงสัมผัสมันได้อย่างชัดเจน กลิ่นคาวเลือดนี้มีทั้งอยู่มานานจนสังเกตได้ และเพิ่งสัมผัสมา ซูหมิงเห็นเป็นอย่างแรกคือตรงชุดคลุมสีม่วงส่วนล่างของอาจารย์ มีอยู่จุดหนึ่งที่กลิ่นคาวเลือดโชยมา กลิ่นคาวเลือดนี้ไม่ใช่ความรู้สึก แต่เขาได้กลิ่นจริงๆ นี่ไม่ใช่เลือดสดของเทียนเซียนจือ เห็นได้ชัดว่าก่อนเทียนเซียนจือจะมาหาเขา เคยเปื้อนเลือดคนอื่นมาก่อน ศิษย์ไม่เคยเห็นอาจารย์ใส่ชุดคลุมม่วงมาก่อน รู้สึกแปลกเล็กน้อย ซูหมิงเงียบอยู่ชั่วครู่ก่อนตอบไปตามจริง ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเจ้าจะชินเอง ความเหี้ยมโหดจากเสียงของเทียนเซียนจือพลันเด่นชัดขึ้นมา ตัวเขาค่อยๆหมุนตัวกลับ ดวงตาทั้งสองข้างที่ราวกับคบเพลิงมองซูหมิง ช่วงที่เขาหันมาซูหมิงเห็นชัดเลย ว่าใบหน้าที่เดิมทีมีเมตตา ยามนี้กลับเย็นเยือกเหมือนน้ำแข็ง ใบหน้าเขามืดทะมึงกว่าเดิมทว่าแววตากลับไม่มีเจตนาร้าย ด้านหลังอาจารย์ซูหมิงคล้ายเห็นทะเลโลหิตลางๆ ภายในทะเลโลหิตมีรูปปั้นหินหนึ่งรูป มันเอาสองมือกอดอก ยามนี้กำลังลืมตามองซูหมิง แต่ก็ไม่มีเจตนาร้ายเช่นกัน ศิษย์สี่เจ้าประลองฝีมือเป็นหรือไม่ เทียนเซียนจือมองซูหมิงพลางกล่าวด้วยเสียงแหบพร่าน ขนาดกล่าวก็ยิ้มมุมปากด้วยความเหี้ยมโหด ความเหี้ยมโหดที่ว่าไม่ได้เจาะจงซูหมิงทว่าคำพูดประโยคนี้ราวจะเหนี่ยวนำจิตใจของเทียนเซียนจือทำให้อารมณ์เขาผันแปร ตอนที่ 256 เป็นหรือว่าไม่เป็น ความหมายที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงของทั้งสองคำนี้ประหนึ่งฟ้าและดินที่ต่างกันสองขั้วทำให้ความคิดซูหมิงเหมือนน้ำแข็งค้างในชั่วพริบตา มิใช่ว่าเขาไม่เตรียมใจมาก่อนคำพูดและคำเตือนของศิษย์พี่รองในตอนนั้นยามนี้ยังวงเวียนอยู่ข้างหู จะต้องตอบว่าไม่เป็น นี่คือคำพูดของศิษย์พี่รองขนาดมีสีหน้าจริงจัง ซูหมิงเงียบคำตอบสองคำนี้เหมือนกับมีประตูสองบานตรงหน้าเขาไม่รู้ว่าด้านหลังประตูมีอะไรและไม่รู้ด้วยว่าควรเปิดบานไหนเพื่อมองโลกหลังประตูเทียนเซียนจื่อไม่เร่งรัดเอาคำตอบแต่มองซูหมิงรางรอคำตอบจากเขาซูหมิงคิดว่าเขาควรจะฟังคำเตือนของศิษย์พี่รองตอนที่ศิษย์พี่รองบอกว่าปีนั้นเขาตอบผิด สีหน้าดูจริงจังอย่างที่พบเห็นได้ยากทว่า ในตาซูหมิงขยับประกายเงยหน้ามองเทียนเซียนจื่อที่กำลังมองตนเช่นกันก่อนกล่าวช้าๆอาจารย์ข้าอยากเห็นการประลอง นี่คือคำตอบของซูหมิงเขาเดินอ้อมคำว่าเป็นหรือไม่เป็นและเดินอ้อมมาด้านนอกพูดความคิดของตัวเองไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ใช้คำพูดที่ต่างจากศิษย์พี่รองโดยสิ้นเชิงเมื่อเทียนเซียนจื่อได้ยินในตาพลันเป็นประกายเด่นชัด ประกายแสงนั้นส่องสะท้อนภายในถ้ำทำให้ซูหมิงไม่อาจสบตากับเขาทั้งยังรู้สึกแสบตาจนต้องถอยไปอีกหลายก้าว ดูท่าศิษย์คนที่สี่ของข้าจะทะเยอทะยานไม่น้อย น้ำเสียงเทียนเซียนจื่อแหบพร่านแฝงไว้ด้วยความเย็นเยือกขนาดดังกึ่งก้องโดยรอบก็มีความรู้สึกเหี้ยมโหดรางๆตอนนั้นศิษย์พี่ใหญ่ของเจ้าตอบว่าไม่ ศิษย์พี่รองของเจ้าตอบว่าเป็นส่วนศิษย์พี่สามเขาไม่ตอบแต่แกล้งหลับ เจ้าเป็นคนเดียวที่ไม่ตอบในสิ่งที่อาจารย์ถามแต่เลือกใช้สิ่งอื่นมาเป็นคำตอบข้าจะสนับสนุนเจ้าเต็มที่จะให้เจ้าได้เห็นว่าการประลองคืออะไร เทียนเซียนจื่อสะบัดแขนเสื้อพลันปรากฏหมอกม่วงกลางอากาศตรงเข้าหาซูหมิงพริบตาเดียวก็อบอวลอยู่รอบตัวเขาก่อนจะหดตัวแนบชิดกับร่างกายและอาภรณ์ของเขาจนแน่นทำให้เสื้อคลุมยาวของซูหมิงกลายเป็นสีม่วงขณะเดียวกันแม้แต่เส้นผมก็ยังกลายเป็นสีม่วงทั้งหมด เมื่อเป็นเช่นนั้นอาจารย์และศิษย์สองคนในถ้ำจึงดูเหมือนมีสีม่วงอย่างสมบูรณ์สิ่งที่สะท้อนออกจากสีม่วงนี้เป็นตะกอนของกลิ่นคาวเลือดเป็นปฏิกิริยาชั่วร้ายที่ปะทุมาจากในร่างกายและยากจะยับยั้งขณะที่ซูหมิงหัวใจเต้นแรงขึ้นในร่างกายเขาเดิมทีมีพลังชั่วร้ายอยู่ต้นกำเนิดของมันคือรายหมานจันโลหิตตอนนี้จากผลกระทบของสีม่วงทำให้พลังชั่วร้ายปะทุออกมาหลายเท่าอัดแน่นอยู่ภายในถ้ำ ในตาเทียนเซียนจื่อฉายแววประหลาดขนาดหัวเราะเสียงดังก็ใช้มือขวาม้วนอากาศไปทางซูหมิงก่อนม้วนตัวเขาหายไปจากถ้ำในชั่วพริบตา การจากไปของทั้งสองคน แม้มีพลังชั่วร้ายน่าตะลึงทว่าจื่อเช่อที่นั่งยานอยู่ด้านนอกกลับสัมผัสอะไรไม่ได้เลย แม้แต่หูจื้อกับศิษย์พี่รองก็เช่นกัน มีเพียงศิษย์พี่ใหญ่ที่ปิดด่านฝึกพลังอยู่ในธารน้ำแข็งเท่านั้น เขาเหมือนลืมตาขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ปิดลงอย่างรวดเร็ว บนท้องฟ้าของแดนอรุณใต้ ขนาดมวลอากาศบิดเบี้ยว ก็ปรากฏเงาของเทียนเซียนจือกับซูหมิงขึ้น ข้อมือขวาเขาถูกเทียนเซียนจือลากมาที่นี่ ซูหมิงปวดไปทั้งตัว ใบหน้าซีดขาวเล็กน้อย วินาทีที่เขาปรากฏตัว ก็เงยหน้าขึ้น สิ่งแรกที่เห็นคือความว่างเปล่า แผ่นดินใหญ่ไร้ที่สิ้นสุด แม้จะเป็นค่ำคืนเดือนมืดทว่าก็ยังพอเห็นสีเขียวมรกตของต้นหญ้าบนพื้น ที่นี่ไม่ใช่สำนักเหมันสวรรค์ ซูหมิงเบิกตาโต แววตาตื่นตะลึง แม้อาคมเคลื่อนย้ายจะดี แต่ตอนที่เผ่าหมารของเรายังไม่มีอาคมเคลื่อนย้าย ผู้แข็งแกร่งเขาเดินทางกันอย่างไร ของนอกกายแบบนั้นมีแต่พวกที่ยำเกรงต่างแดนเท่านั้นที่จะเลียนแบบ เรียนรู้และศึกษามัน ข้อดีมีอยู่กับตัว แต่กลับไปแสวงหาสิ่งอื่นที่ด้อยกว่า เทียนเซียนจื่อเค้นเสียงหือ การฝึกฝนของเผ่าหมารหากฝึกฝนถึงขั้นสูงสุดของวิญญาณหมารเดินเพียงก้าวเดียว ก็สามารถแทนอาคมเคลื่อนย้าย เดินทางได้รอบฟ้าดิน ร่างกายไม่ดับสูญพลังไม่มีที่สิ้นสุด ซูหมิงจิตใจสั่นไหว มองเทียนเซียนจื่อขนาดพูดไม่ออกอยู่พักหนึ่ง อาจารย์เองก็ยังทำไม่ถึงจุดนั้น แต่ด้วยวิชาการสร้างข้าสามารถเดินทางไปได้ทุกที่ที่ข้าเคยไป เพียงแต่ว่าต้องมีระยะทางไม่ไกลนัก และต้องหยิบวัตถุจากที่นั่นมาหนึ่งชิ้น เพียงแต่การแสดงวิชานี้ต้องเป็นอาจารย์ตอนสวมชุดคลุมม่วงเท่านั้น เทียนเซียนจือกล่าวด้วยเสียงแหบพร่าน คลายข้อมือของซูหมิง มองฟ้าดินด้วยแววตาเหี้ยมโหด ศิษย์น้องเจ็ด เจ้าประลองเป็นหรือไม่ เทียนเซียนจือพรันกล่าว ซูหมิงจึงก้มหน้ามองตามเขา แผ่นดินใหญ่เป็นที่ราบเต็มไปด้วยหญ้าสีเขียว ยามนี้มีสายลมพัดผ่านทำให้ต้นหญ้าสีเขียวส่งเสียงดังแกรบๆ นอกจากนี้แล้วก็เงียบสงบ ผ่านไปนานมีเสียงถอนหายใจดังมาจากส่วนลึกของแผ่นดิน ท่านมาก่อนเวลาศิษย์พี่สี่ ขณะเดียวกันที่เสียงถอนหายใจดังขึ้น ซูหมิงเห็นกับตาว่าหญ้าสีเขียวบนที่ราบแห้งเหี่ยวในชั่วพริบตา มันกลายเป็นละอองฝุ่นลอยหายไป แผ่นดินสั่นไหว เสียงอึกทึกดังขึ้น ก่อนปรากฏรอยแยกยักษ์บนพื้นดิน ราวกับถูกสองมือที่ไร้รูปแบกออกรอยแยกนั้น ลึกจนไม่อาจคาดเดา ภายในเป็นสีดำทึบทว่ามีสายตาคู่หนึ่งเปล่งแสงสว่างจ้า มองเทียนเซียนจือกับซูหมิงบนท้องฟ้าจากในรอยแยก เมื่อสายตานั้นจ้องมองซูหมิง รอบตัวเขาพลันเกิดไอหนาว แต่ต่อมาดวงตาขวาพลันเปล่งประกายแสงโลหิต ชุดคลุมม่วงกับแสงโลหิตหลอมรวมเข้าด้วยกัน เกิดเป็นพลังชั่วร้าย คล้ายประสานกับดวงตาคู่นั้น ศิษย์พี่สี่นี่คือศิษย์คนใหม่ของท่านหรือ ภายในรอยแยกบนแผ่นดิน มีเสียงแหบพร่าดังแว่วออกมา ซูหมิงคารวะอาจารย์อาเจ็ด ช่วงที่ประสานสายตากัน มีเสียงระเบิดดังขึ้นในความคิดซูหมิง พลังชั่วร้ายราวกับไม่อาจต่อต้านสายตาคู่นั้น ทว่าสายตานี้มิได้มีเจตนาร้าย เพียงแค่กวาดสายตามองและละสายตากลับ ซูหมิงพลันหายใจกระชั้นถี่ ประสานมือคารวะไปทางพื้นดิน เทียนเซียนจื่อเค้นเสียงหึเดินหน้าไปหนึ่งก้าวพริบตาเดียวก็มาปรากฏอยู่นอกรอยแยกบนแผ่นดิน แล้วกระทืบลงไปในรอยแยกอย่างแรง ด้านหลังเทียนเซียนจื่อปรากฏทะเลโลหิตมายาในฉับพลัน ดวงตารูปปั้นหินในทะเลโลหิตเป็นประกายแวววาว สองมือที่กอดอกอยู่ค่อยๆคลายออก ขณะเดียวกันซูหมิงพบว่าดวงตาในรอยแยกบนแผ่นดินหายไป แล้วแทนที่ด้วยเงาคนสู้ผอม เดินออกมาจากด้านใน จังหวะก้าวของเขาไม่เร็ว ทว่าทุกก้าวที่เหยียบลงทำให้สายตาของซูหมิงบิดเบี้ยว เขาเดินออกมาห้าก้าวจนมาถึงเทียนเซียนจือพื้นที่เขาเหยียบเท้าลงพลันผุดมือขวาขึ้น กำหมัดแน่นและชกเข้าใส่ขาขวาของเทียนเซียนจือ ในเวลาเดียวกัน ด้านหลังของเงาร่างคนปรากฏภาพมายาขนาดใหญ่ ในภาพมายามีเงาคนอยู่จำนวนมาก มีทั้งชายและหญิง ชาราและเด็ก ยามนี้ทุกคนล้วนคุกเข่าลงกับพื้น และคารวะเงาคน พลังวิญญาณปีศาจฟ้าดิน ไม่ใช่การฝึกฝนของเผ่ามารศิษย์น้องเจ็ดเจ้ายังคงฝึกฝนวิชาจากต่างแดนอยู่อีกหรือ นี่ไม่ใช่การสร้าง น้ำเสียงเทียนเซียนจื่อแหบแห้ง ช่วงเวลาเดียวกัน เท้าขวาของเขากับหมัดของเงาคนสู้ผอมปะทะเข้าใส่กัน เสียงระเบิดสะเทือนฟ้าดังกึ่งก้อง เทียนเซียนจื่อตัวสั่นอย่างรุนแรง ถอยหลังไป10 กว่าจ้างติดติดกันทว่าเงาคนสู้ผอม จากรอยแยกกลับถอยหลังไปหลายสิบจ้างถึงจะหยุดลง ท่านก็ถูกอาจารย์ขับไล่ออกจากสำนักเหมือนกัน การสร้างที่ท่านแสวงหาหลุดจากวงโคจรของเผ่ามารไปแล้ว เหมือนกับข้า ที่ว่าเหมือนหมายความว่าอย่างไร เทียนเซียนจื่อไม่ได้ลงมืออีกทว่าดวงตาเป็นประกายวาววับ ข้าฝึกฝนวิชาจากต่างแดน ใช้มันสร้างเส้นทางของตัวเอง นี่คือการสร้างของข้า สิ่งที่ท่านฝึกฝนคือการผสมผสานวิญญาณของเผ่าเฉมัน ไม่เห็นจะต่างกันตรงไหน ความคิดต่างกัน จิตวิญญาณต่างกัน ระดับที่บรรลุถึงต่างกัน ส่วนสำคัญต่างกัน ไม่มีอะไรเหมือนสักอย่างเมื่อ50 ปีก่อน เจ้ายังเสมอกับข้าในชุดคลุมม่วง 50 ปีต่อมา แค่ร่างชุดคลุมม่วง เจ้ากลับเทียบข้าไม่ได้ ผิดกับไม่ผิด สร้างกับไม่สร้าง ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่อง เช่นนั้นก็ต้องดูกันว่าใครแข็งแกร่งกว่า เจ้าผิดแล้ว เทียนเซียนจื่อสะบัดแขนเสื้อ หมุนตัวเดินไปหาซูหมิง ซูหมิงหายใจกระชันถี่ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นเทียนเซียนจื่อต่อสู้กับตาตัวเอง พลังในการกระทืบเท้าเมื่อครู่ทำให้เขาเกิดความรู้สึกพูดไม่ออก ราวกับว่าความอัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในเท้านั้นมากเกินกว่าขอบเขตความเข้าใจของเขา เขาอยากจดจำมัน แต่ภาพกระทืบเท้าปะทะกับหมัดของเงาคนสู้ผอมกลับค่อยๆจางหายไปเอง จนกระทั่งเทียนเซียนจื่อมายืนอยู่หน้าซูหมิง ยามเขาสะบัดแขนเสื้อม่วง ซูหมิงหายลับไปจากที่แห่งนี้ ในความคิดของซูหมิงยังคงสับสน เมื่อเทียนเซียนจื่อกับซูหมิงไปแล้ว ที่ราบแห่งนี้เงียบสงบลง เงาคนสู้ผอมก้มหน้า ค่อยๆลอยกลับเข้าไปในรอยแยก นั่งขัดสมาธิอยู่ในส่วนลึก ศิษย์พี่สี่ตอนที่ท่านถูกอาจารย์ไล่ออก อาจารย์เคยบอกว่าท่านผิด น้ำเสียงแก่ชรากลายเป็นเสียงถอนหายใจ รอยแยกค่อยๆผนึกเข้าด้วยกัน หลังจากกลับคืนสู่สภาพเดิมแล้ว บนที่ราบก็ปรากฏต้นหญ้าสีเขียวจำนวนมากขึ้นอีกครั้ง และส่งเสียงดังแกรบๆท่ามกลางสายลม บนท้องฟ้า เมฆดำรวมกลุ่มหนาแน่น มีสายฝนโปรยปราย ทั้งยังมีฟ้าผ่าลงมา มวลอากาศบนท้องฟ้าบิดเบี้ยว ค่อยๆปรากฏเงาของเทียนเซียนจือกับซูหมิงออกมา ช่วงที่ทั้งสองคนปรากฏตัว สายฟ้าพลันผ่าลงมาอย่างรุนแรง เข้าใจหรือยัง เทียนเซียนจือหันหลังให้ซูหมิง มองชนเผ่าแห่งหนึ่งในม่านฝนตรงหน้า พลางกล่าวเนิบช้า ซูหมิงเงียบ สีหน้ามึนงง เหมือนว่าเข้าใจบ้างเล็กน้อยทว่าก็ยังสับสนอยู่มาก ไปกันเถอะ เทียนเซียนจือเดินหน้าทะยานลงสู่พื้นดิน เหยียบแอ่งน้ำบนพื้น รับสายฝนที่ตกลงมาจากท้องฟ้า จากนั้นค่อยๆเดินไปทางหมู่บ้านเงียบสงบท่ามกลางสายฝน ซูหมิงเดินตามหลังอย่างเงียบๆ ยามนี้ภาพกระทืบเท้าของเทียนเซียนจือในความคิดเขาหายไปแล้วจำอะไรไม่ได้เลย เมื่อเดินเข้าไปใกล้หมู่บ้านซูหมิงได้ยินเสียงดังแว่วมาข้างหู เสียงที่ราวกับกระดูกเสียดสีกันค่อยๆดังแว่วมาจากในหมู่บ้านชนเผ่าธรรมดาท่ามกลางฝนฟ้าคะนอง